สวยอะสะพาน ที่วัดป่าภูทับเบิกนะครับ อีกมุมหนึ่ง ของวัดป่าจะมีสะพาน นะ เขาเรียกสะพานอะไร อ๋อมีบ่อน้ำด้วย บ่อน้ำบนภู อ๋อพญานาค ปู่ นาคาธิบดีศรีสุทโธ มีบ่อพญานาคด้วยครับ เอ้ยขนหัวลุก ปู่ศรีสุทโธก็ ท่านก็ มานี้ด้วยนะ ท่านก็มาอยู่ ที่บ่อนี้แหละ ปักรักษาองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า นี่ สวยงาม ต่อไปจะเป็นวัดที่สวยงามไหมถ้าทำเสร็จสมบูรณ์ เดินนี่หน่อยเด็กๆหันหน้าหน่อย เป็น แม่ปทุมมา กับปู่ศรีสุทโธ ที่เราให้ความเคารพนับถือกันเนาะ ถ้ามุมนี้ก็จะเห็นแต่ปู่ศรีสุทโธ ขนลุกอ่ะพ่อเดินมาพ่อขนลุกเหมือนกัน ชุ่มชื้นเย็นสบาย
มี พญานาคีศรีปทุมมา
แล้วก็ พ่อปู่นี่ไงพ่อปู่ศรีสุทโธของเรา อ่ะ นี่มาลูกมา ท่องคาถาไหว้พระปู่ศรีสุโธหน่อย นี่อันนั้นไหว้แม่ย่าปทุมมา แม่ย่าปทุมมานี่ไหว้พ่อปู่ศรีสุโธ นี่ไง ต้องเข้าใจทำนะ ยอดจริงสุดยอดไอเดียมากเลย เงียบสงบ นี่นำโชค อันนี้อะไร
ไหน
ไหนนำโชค
มงคลไปนำโชค เอ้าจกไหม
ต้องเสี่ยงใช่ไหม เสี่ยงไง
เลขที่ออก ล้วงเลยค่ะครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
เลขที่ออกลองเป็นเล่นไป
เลขที่ หนึ่ง
หมายเลขหนึ่งครั้งที่สอง เอาคนไปครั้งที่สอง
สอง เอาสามเหรอ
เอาสามตัวไง9 1 2 9
9 1 2 9
6 6หรือเปล่า9
ซื้อนะ129
อะไรอ่ะ
129 921 291อังโบลองเสียงโชคนี่
สาม
3
เจ็ด
7
สอง
372
อะไร
เนี่ยน้องโบได้372เดี๋ยวพ่อไหว้ปู่ศรีสุโธกัน
อันนี้ย่าปทุมมา
เดี๋ยวพ่อไหว้ปู่ศรีสุโธครับ
อันนี้คืออะไรแม่
ไม่รู้อะทหารมีทหารมี เหมือน
อุ้ย
ไม่ดูปะ ลองดูปะ พ่อไหว้ปะ
เราจะขึ้นไปดู แต่เนี่ยทำโคตรเหมือนเลยทุกคน
ตอนเหมือนโอ้ยเปียกเหมือนตอนนี้ก็ยังทำไม่เสร็จ
อุ้ยอันนั้นมาจากไหนอ่ะ
อันไหน ไม่รู้อ่ะเดินอ้อมไปไหนไม่รู้
แม่น้องมาขนลุกอ่ะ
เดี๋ยวค่อนขึ้นไปดูไหม
ไม่เอาขนลุกกลัว
แดดหายไปแล้ว
เออเมื่อกี้มันแดดส่องหน้าหมดอะ
ส่งหาเลย
ไม่รู้อะแม่สองลูกก็สองตา ต้องเดินดูทางนั่นทุกคน แบบ เป็นคนศรัทธากับพระแม่มากเลยนะ อุ้ย เห็นหางทีไรขนลุกทุกทีเลย อันนี้ ย่าศรีปทุมมา
แม่ย่าศรีปทุมมา
อันนี้ พระปู่ศรีสุโธ
อยากไปด้วย
อืม
ต้องไปถ่ายฝั่งนู้นถึงจะเห็น ใกล้เกิน แม่ย่า แบบว่าดูดิดูแบบน่ากลัวมาก
ขออันนี้นิดนึงนะ ดูอย่างเงี้ยน่ากลัว ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะดู บ๊ายบาย
วัน นี้พ่อขอพรอยู่
ตอนนี้
ไม่ไง
ก็แค่นี้นะคะพ่อไม่ได้บอกว่าให้จบคลิปหรือจะกดจบคลิปเอง จบคลิปเองนะคะบ๊ายบาย
เฮ้ยลูก bye bye แล้วนะ
เอาบ๊ายบายแล้วเนี่ย บ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ลูกจะจบคลิปแล้วนะ
จบคลิป ที่2ที่ วัดป่าภูทับเบิก
อันนี้ขาลงเหรอพ่อถ่ายขาลงเหรอ ขาขึ้นไม่ไหว
บ๊ายบาย บ๊ายบายหลายรอบแล้วไม่ไปสักที
ไปเสี่ยงดวงทีนี้
โอเคบ๊ายบาย
ไปจ้า